ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
รู้สึกอย่างไรเมื่อมาเรียนที่ตึก RN คะ
รู้สึกว่าเราจะต้องเผื่อเวลามาเรียนค่ะ เพราะว่าจะต้องต่อแถวขึ้นลิฟต์นาน
คิดเห็นอย่างไรกับที่จอดรถของตึก RN คะ
พื้นที่ไม่เพียงพอต่อรถของนักศึกษาเลยค่ะ
คิดเห็นอย่างไรกับลิฟต์ที่ตึก RN คะ
ลิฟต์มีน้อยค่ะ แล้วก็ไม่สมดุลกับจำนวนนักศึกษาค่ะ
สิ่งที่อยากให้แก้ไขคืออะไร เพราะอะไรคะ
หนึ่งก็คือเรื่องโต๊ะเก้าอี้ในห้องเรียนค่ะ เพราะว่าโต๊ะที่ชำรุดนะคะ พอวางอะไรบนโต๊ะแล้วเนี่ยก็จะทำให้หล่นลงมาแล้วก็ทำให้ข้าวของเสียหายค่ะสองก็คือเรื่องห้องน้ำค่ะ เพราะว่ามีกลิ่นเหม็นค่ะ
อยากให้มีระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยหรือไม่ เพราะอะไรคะ
ไม่มีค่ะ
ขอบคุณค่ะ รู้สึกยังไงเมื่อมาเรียนที่ตึก RN คะ
ก็รู้สึกว่าถ้าวันไหนที่เราได้เรียนตึก RN เราก็จะต้องเผื่อเวลาการตื่น แล้วก็การมาต่อแถวขึ้นลิฟต์ค่ะ
คิดเห็นอย่างไรกับที่จอดรถของตึก RN คะ
คิดว่ามันยังไม่เพียงพอค่ะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้ามีที่จอดรถที่เพิ่มขึ้นก็จะดีค่ะ
คิดเห็นอย่างไรกับลิฟต์ที่ตึก RN คะ
คิดเห็นว่า แถวยาวมากค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือ อยากให้มันรวดเร็วกว่านี้ค่ะ
สิ่งที่อยากให้แก้ไขคืออะไรคะ เพราะอะไร
สิ่งที่อยากให้แก้ไขก็คงจะเป็นเรื่องลิฟต์ล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้ามีลิฟต์ที่แบบสามารถมีลิฟต์ที่เพิ่มขึ้นมาอีกได้ก็คงจะดี มันจะได้สะดวกรวดเร็วขึ้นค่ะ
อยากให้มีระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยหรือไม่ เพราะอะไร
ถ้ามีก็จะดีมากค่ะ อย่างเช่นเป็นแอปอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันสามารถบอกเราได้ว่าสมมุติเรายังไม่มาแต่ว่าเราสามารถตรวจเช็กได้ว่าที่จอดรถยังมีพอที่จะจอดไหมหรือลิฟต์มีคนเยอะไหมหรือว่าอะไรยังไงอย่างงี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
รู้สึกยังไงเมื่อมาเรียนที่ตึก RN คะ
รู้สึกว่าต้องเผื่อเวลาเยอะมากเลยค่ะ
คิดเห็นอย่างไรกับที่จอดรถของตึก RN คะ
รู้สึกว่าไม่เพียงพอต่อนิสิตค่ะ
คิดเห็นอย่างไรกับลิฟต์ที่ตึก RN คะ
ก็ไม่เพียงพออยู่ดีอะค่ะเพราะว่านิสิตเยอะ
สิ่งที่อยากให้แก้ไขคืออะไร เพราะอะไรคะ
อยากให้แก้ไขลิฟต์แล้วก็ที่จอดรถค่ะ เพราะว่านิสิตเยอะแล้วก็ที่จอดรถก็ไม่เพียงพอกับจำนวนนิสิตแล้วก็ลิฟต์ก็มีแค่2ตัวค่ะ
อยากให้มีระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยหรือไม่ เพราะอะไรคะ
ก็อยากให้มีค่ะอยากให้มีระบบที่แบบเช็คว่าที่จอดรถที่ไหนว่างบ้างสำหรับที่เราจะไปจอดได้อะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
รู้สึกยังไงเมื่อมาเรียนที่ตึก RN คะ
ต้องเผื่อเวลามาต่อแถวขึ้นลิฟต์ค่ะ
คิดเห็นอย่างไรกับที่จอดรถของตึก RN คะ
ที่จอดรถน้อย รถเยอะ ไม่มีเพียงพอต่อนิสิตค่ะ
คิดเห็นอย่างไรกับลิฟต์ที่ตึก RN คะ
รอนานทำให้บางครั้งได้เดินขึ้นบันไดค่ะ
สิ่งที่อยากให้แก้ไขคืออะไร เพราะอะไรคะ
เพิ่มที่จอดรถค่ะ เพิ่มลิฟต์ เพราะจะได้เพียงพอต่อนิสิตค่ะ
อยากให้มีระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยหรือไม่ เพราะอะไรคะ
อยากให้มีแอปพลิเคชันบนมือถือค่ะ เพื่อเช็กว่ามีที่จอดรถหรือคนที่ต่อลิฟต์อะมีมากแค่ไหนค่ะ
ขอบคุณค่ะ